ปลอบใจตัวเอง ว่าฉันมาไกลเกินย้อนไปในแทบไม่ไหว และน้ำตายังไหลนองสิ่งที่ประคอง กลับค่อยค่อยไกลจนลับไปจนมีแค่ฉัน คนเดียวเท่านั้นที่ยังคงกอดมันไว้ จะหลุดพ้นเมื่อไร ทำไมอยู่ตรงนี้ ถามตัวเองซ้ำๆไม่เข้าใจสักที โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมอยากทน เริ่มไม่อีกกี่หนนะคนใจ ร้าย ปวดไปทั้งหัวใจ แทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้ เพราะฉันนั้นลงใจ ให้ เธอ
คุณแม่คะน้องโอเคขึ้น เอ่อเสียงไม่ขาดเป็นห่วงๆแล้วเนาะ นะคะ แล้วก็ ดูมีดูมีเนื้อเสียงที่คมขึ้นชัดขึ้นจากเดิมอะค่ะจากเดิมเขาจะร้องเพลงเขาจะขาดเป็นห่วงๆแล้วก็เสียงสูงไม่ถึงเลยนะคะ เออฝึกอีก ฝึกแบบฝึกหัดอีกเอาเอาให้แบบเอาให้ดีขึ้นอีกค่ะตอนนี้มันเริ่มมาถูกทางแล้วนะคะ นะคะ ดีขึ้นดีขึ้นขอบคุณมากๆเลยแล้วเป็นตอนนี้ฝึกถึงแบบฝึกหัดไหนยังไงแล้วบ้างคะ